จะมาสอนการโหลดฟอนต์สารบัญ PSK ตัวอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ชมคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับช่อง PraTo Share ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันก่อนนะครับสำหรับความรู้ IT ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการโหลดแล้วก็การลงฟอนต์ของฟอนต์ TH Sarabun นะครับ PSK ก็คือฟอนต์ที่ใช้ในทางราชการหรือทางหน่วยงานต่างๆนะครับ เป็นฟอนต์ที่เป็นทางการหน่อยนะครับ ก็คือฟอนต์สารบัญที่ใช้กันนิยมใช้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดและการลงบน Windows 10 กันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็หาที่โหลดก่อนครับ ที่ผมโหลดก็คือตรงเว็บไซต์นี้ครับฟอนต์เว็บนี้เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปช่อง PraTo Share นะครับ เป็นเว็บดาวน์โหลดฟอนต์ยอดนิยมของไทยอยู่แล้วครับ เว็บนี้นะครับ แต่ผมเป็นแนะนำเว็บนี้นะครับ เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ไปที่เว็บที่ผมให้ไว้นะครับแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับเนี่ยรูปแบบฟอนต์มันจะประมาณนี้นะครับ เราเลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับแล้วกดดาวน์โหลดปุ่มเหลืองๆนะครับ กดดาวน์โหลดฟอนต์มาลงที่คอมเราก่อนนะครับ โอเค มันจะได้เป็นไฟล์ zip นะครับ ZIP เป็นแบบนี้นะครับ เป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เรากดหาว่าเราดาวน์โหลดเซฟไว้ที่ไหน เราก็กด extract all นะครับ ก็คือการแตกไฟล์นะครับ ผมจะแตกไฟล์ก็เลือกไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ ก็คือการแตกไฟล์ออกมานะครับโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนี่ยมันจะเป็นโฟลเดอร์ไฟล์ธรรมดาแบบนี้ เรากดเข้าไปมันจะเจอตัวนี้ฟอนต์แบบนี้สารบัญ วิธีการลงนะครับ เราแตกไฟล์เสร็จแล้วครับ เราก็กดรวบตัวนี้รวบที่มันมีคำว่า ts นำหน้านะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ รวบแล้วก็ คลิกขวานะครับ กด install นะครับ ตัวนี้ครับ install จึ๊บเสร็จเรียบร้อยครับ วิธีการลงฟอนต์เดี๋ยวเราไปดูเช็คกันนะว่ามันขึ้นหรือยังเดี๋ยวผมเข้าตัวโอเคเดี๋ยวผมเข้าสักครู่เข้ามาเดี๋ยวผมพิมพ์ไปนะครับ สวัสดีโอเคเดี๋ยวผมจะเลือกฟอนต์นะครับ ถ้าใครใช้ Word ก็ไปเลือกใน Word นะครับ เมื่อกี้ชื่อฟอนต์เราไปดูชื่อฟอนต์เมื่อสักครู่นะครับ ชื่อฟอนต์มันจะเป็นชื่อเหมือนชื่อเนี่ยชื่อที่เราลงเมื่อสักครู่นะ TSTS ตามด้วยสารบัญ new สารบัญอะไรพวกเนี้ยโอเคเราก็พิมพ์ไปเลยครับ ก็เลือกฟอนต์เป็นอะไร TH TS นี่ครับสารบัญ new ขึ้นมาแล้วนะครับโอเคเราก็เลือกไปเลย กดโอเคลองเลือกดูตัวนี้ครับ ก็ได้ฟอนต์เป็นโอเคได้แล้วนะครับ วิธีการลงฟอนต์สารบัญ PSK นะครับเวอร์ชันล่าสุด ติดปัญหาอะไรก็สอบถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ใครใช้ได้แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์PraTo Share ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ